สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ มาแล้วครับวันสุดท้ายนะครับ วันนี้ที่จะได้ลุ้นนะครับ มาโดยชุดสองตัวเน้นๆนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวแรกก็คือ เจ็ดห้า สำหรับ เจ็ดห้า นี่ก็จะไปตรงกับอายุของพลเอกประวิตรพอดีนะครับ แล้วมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น เจ็ดหก นะครับ ส่วนตัวเลข เจ็ดหก นี่ก็น่าสนใจไม่เบานะครับ มาอีกตัวครับจะเป็นเลข สองหก นะครับ ส่วนเลข สองหก นี่ก็จะไปตรงกับเลขของบ้านไผ่เมืองพลนะครับ รวมแล้วสลับในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ สลับชุดล่างตรงๆนะครับ ก็จะมี เจ็ดห้า เจ็ดหก และ สองหก นะครับ สุดท้ายนี้ขออำนาจบารมีของหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นรวยพันล้านจงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ